ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Saifoa Factory News เนื่องจากสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบดีว่าน่านฟ้าของประเทศไทยเกิดการล็อกกระเป็ดล็อกกระเปิด ต้องเหตุจากเต้าโควิดมันร้ายผู้คนไปไหนไม่ได้ไปไหนลำบากก็ให้เกิดปรากฏการณ์ไม่มีฝอในประเทศของเรา ทำให้สายฝอในประเทศเกิดเหตุการณ์คลาดแคลนอดอยากปากแห้ง ไม่มีฝอตกทุนทองมาเป็นระยะเวลานานกว่าแรมเพ บางคนเกิดอาการคลุ้มคลั่งในจุดดู365ใน Netflix แล้วอดทนต่อซิกแพคไม่ได้ หรือบางคนปัดทินดาจนเนวลอก หรือจะออกไปตามหาผู้ชายตามลำพังที่ชายหาดภูเก็ตแต่ก็ไม่พบเป้าหมายดีๆ เพราะว่าตลาดวายเสียแล้ว ซึ่งฝอที่จะเดินทางเข้าไทยในช่วงนี้จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือมีเงินถึง และมีความพร้อมมากเพียงพอที่จะเข้าเดินทางเข้ามาในประเทศของเรา ซึ่งณจุดนี้มันเป็นไปได้ยากจริงๆนะคะ ที่สายฝอในประเทศของเราจะหาแฟนที่หล่อๆรวยๆล่ำๆได้เหมือนก่อนที่โควิดจะมาเยือนชาวโลก Anyway ท่านนายกได้กล่าวให้ความช่วยเหลือแก่เหล่าสายฝอในประเทศที่ประสบปัญหาที่น้ำไม่เดินช่องคลอดแห้งและก็ทุ่งหญ้าสะวันนา ดังนี้
อ้าวจะไม่รู้โถ
แล้วให้กูทำยังไงวะ
มันสร้างสรรค์ประโยชน์อะไรไหมเธอตอบฉันมาที่
เดี๋ยวก็ทุ่มเลย ปัดโธ่
ต่อมา ได้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์คุณสิริซึ่งเป็นนายกสมาคม Saifoa Factory ไปฟังเธอกันค่ะ
นายกครับท่านนายกขอสัมภาษณ์หน่อยครับเอ้ยครับท่านนายกครับตอนนี้มีวิกฤตการณ์นะครับ สายฝอขาดตลาดไม่ทราบว่าท่านนายกมีมาตรการแก้ปัญหายังไงบ้างครับตอนนี้
เรื่องนั้นนะคะเราตระหนักเป็นอย่างดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไม่มีผู้ชายมาเป็นระยะเวลานานนะคะ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราสายฝอมากเลยนะคะดังนั้นเราเลยได้จัดตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาค่ะ เพื่อระดมความคิดนะคะ เพื่อช่วยเหลือสายฝอเนี่ยให้มีการพัฒนาตนเองนะคะ ให้เป็นบุคคลคุณภาพเพื่อรอวันที่น่านฟ้าเปิดเสรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเป็นการเตรียมพร้อมอะค่ะเพื่อให้สายฝอเราเนี่ยพร้อมไฟหาผัว สู้ตายไว้ลายสาวไทยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราขออีกคำถามหนึงได้ไหมครับขออีกคำถามหนึ่งครับขออีกคำ
ค่ะสำหรับข้อมูลของช่องของเรานะคะสายฝอ Factory ก็จะมีให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะของสายฝอทั้งหลาย 4 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกคือฝ่ายผลิตค่ะ ฝ่ายผลิตนะคะจะเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกของเรานะคะ ได้แก่การแต่งตัวแต่งหน้าออกกำลังกายนะคะ ส่วนฝ่ายต่อไปค่ะฝ่าย QC ค่ะ
ฝ่าย QC คือจะเป็นการพัฒนาจากภายในนะคะ ฝ่าย QC จะเป็นการพัฒนาทัศนคติจากภายในนะคะ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาด้านอารมณ์ ความรู้สึกนะคะทำให้คุณนะมีวิธีคิดและ mindset ที่แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น จะทำให้ฝอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แตกต่างโดดเด่น และน่าจับมาทำเมียซะเหลือเกิน ฝ่ายที่ 3 ค่ะ Research and Develop นะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเดทค่ะ เราจะสอนจริตจัก้านของการเป็นสายฝอที่จะทำให้ผู้ชายยอมสยบแทบตะตุ่มเลยล่ะค่ะ ข้อ 4 ค่ะ
Okay.
ฝ่าย Marketing ค่ะ จะทำสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง ทำการตลาดตัวเอง present ตัวเองออกมายังไง ให้ฝอหลงไหลนะคะ และต้องดึงดูดเฉพาะผู้ชายที่ดีๆนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือรายงานข่าวจาก Saifoa Factory News ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ